สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้นะคะ Tukta กับมีนัดนะคะกับเพื่อนนะคะ เพื่อนคนไทยที่อยู่ในอเมริกานำกันเนาะค่ะ เพราะว่าฝนปรากฏว่าฝนตกนะคะ แต่ว่าก็ต้องไปก็สิไปอยู่ค่ะ เพราะว่าเพื่อนเขาอยู่บ่ไกลเนาะ นะคะ เพราะว่าหน้าหนาวจังไดก็บ่ค่อยได้อยู่ข้างนอกอยู่แล้วอยู่แต่ในบ้านเนาะค่ะ
แต่ถ้าไปบ้านเพื่อนช่วงซัมเมอร์ก็จะพากันนั่งเล่นอยู่ข้างนอกค่ะ
Tukta สิแวะซื้อของอยู่ห้างแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ
คือ Tukta หมายถึงว่าถ้าไปวันนี้นะคะ อากาศทั้งเย็นทั้งหนาวยังไงก็จะได้อยู่แต่ในบ้านนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงซัมเมอร์ก็จะพากันนั่งเล่นอยู่นอกบ้านค่ะ เดี๋ยว Tukta จะรีบเข้าไปซื้อของในห้างจะไม่ได้ถ่ายภาพวิดีโอข้างในร้านให้ดูนะคะ
นะคะ อันนี้คือห้างไวส์นะคะที่อยู่ แถวบ้าน Tukta อีกห้างหนึ่งนะคะ นอกจากห้างดัชเวย์แล้วก็มีไวส์ใกล้ๆตรงนี้นะคะ ก็ที่นี่ก็ everything is just convenient นะคะ ก็คือสะดวกสบายนะคะ โอเคเนาะ นะคะ เดี๋ยว Tukta จะ เข้าไปข้างในแล้วนะคะ อากาศหนาวนะคะ ต้องรีบเดินก่อนเนาะ
ขณะนี้ Tukta ก็ได้ออกมาจากห้างแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเดินทางต่อไปบ้านเพื่อนนะคะ ท่านผู้ชมเห็นรถม้าไหมคะ สวยสวยค่ะ รถม้าของเผ่าอามิชนะคะ Tukta ชอบมากๆค่ะ เห็นทีไรต้องถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอมาแชร์กับเพื่อนๆด้วยค่ะ
นี่ก็คือระยะทางที่จะไปบ้านเพื่อนนะคะ แถวนี้รถเยอะมากๆเลยนะคะ
บ้านเพื่อน Tukta คนนี้นะคะ บ้านเขาจะอยู่บนภูเขานะคะ แล้วก็แถวนี้นะคะจะเป็นแถวที่ทัวร์มาเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ ใกล้จะถึงบ้านน้องหวายแล้วนะคะ
ถ่ายวิวตรงนี้รอไปก่อนนะคะ
ท่านผู้ชมทุกท่านคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด Follow ให้ Tukta ด้วยนะคะ
แถวนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ที่คนจะมาทัวร์เยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยว Tukta จะถ้าวันไหน Tukta มีโอกาสนะคะ จะมาทำคลิปวิดีโอ แถวนี้ให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็เพื่อน Tukta นะคะสองคนคนไทยเนี่ยค่ะเขาก็มีร้านขายของเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ของ gift shop แถวนี้ด้วยนะคะ แล้วนี่ก็ Tukta ก็ว่าจะไปหาเพื่อนคนที่เขาขายมีร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะคะ นี่ก็คือทางที่จะไปบ้านเขานะคะ เนี่ยค่ะ จุดแถวนี้นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวหมดเลยนะคะ อยู่ในแลงคาสเตอร์ ใกล้ๆกับคือเป็นแหล่งแบบว่าของชาวเผ่าอามิชอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ Tukta ก็เลยถือโอกาสถ่ายภาพถ่ายคลิปวิดีโอมาแชร์กับเพื่อนๆมาให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศสวยๆงามด้วยกันนะคะ ฝนตกด้วยนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยว Tukta ก็จะ เข้าไปบ้านเพื่อนนะคะ ตรงนั้นก็เป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์อีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแคมป์นะคะปกติถ้าช่วงซัมเมอร์นะคะ คนจะมาตั้งแคมป์เยอะมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ ฝั่งนี้นะคะฝั่งซ้ายมือเนาะ ถ้าคนดูก็อาจจะอยู่ขวามือ นะคะ เป็นที่ตั้งแคมป์นะคะคนจะมาเยอะมากเลยค่ะ ก็เข้ามาบ้านเพื่อนแล้วนะคะ เอา เดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามีคนอยู่
กาแฟมันก็ไม่ได้
ว่าจะไปอยากจะไปนั่งเนี่ยพี่ว่าทานข้าวเสร็จว่าจะพากันไปนั่งเขามีงานตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะงานอะไรอ่ะ
มีงานอีเวนต์โอ้คุณป้าไฮ
ให้ก่อนเลย ใช่ค่ะ มาแล้วปิ๊ก เฮ้ยมาพร้อมๆกันเลยอ่ะ
นี่บ้านวายนะคะ ปิ๊กเอามาฝากนะคะเนี่ยเขาซื้อมาฝากคนละกระป๋องเลยทำไมน่ารักจังเลย
ใจดีคนสวยใจดี
คนสวยใจดี <laughs> เนี่ย โอ้ยสี่กระปุกเลยดูสิคะ โอ้ย น่ารักน่ารัก
อันนี้คั้นสดด้วยนะ
เอาเหรอคือ
น้ำอ้อยคั้นสดนะ
อ๋อน้ำอ้อยโอ้
มาหาสาวน้อยกันเร็ว
วันนี้ของหวานไหมบอกจะลดหุ่นทั้งคุกกี้
มาเห็นหน้ากันก่อน ตอนพี่หวายบอกเข้ามาเที่ยวที่บ้านสิตอนที่มาทำงานร้านพี่นัทอ่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าอยู่ใกล้ขนาดนี้เออ
ถ้าเดินมาก็ไกลอยู่นะ
บอกแล้วใกล้มาก
นี่คือบ้านนี่ก็คือแบบเด็กเล่นกันนะคะก็เลยแบบมีแต่ของเด็กเล่น
ใช่
Hi you guys 662
เพลงกันไปเร็ว
นี่เนี่ยเขาทำสวยมากหวายเขาทำ
เดี๋ยวช่วยอุ้มลูกคนละ 5 นาทีนะ
coffee <laughs> อะไรนะ
ก่อนชงกาแฟเดี๋ยวช่วยอุ้มลูกคนละ5 นาทีนะ
อุ้ย
หนูบอกว่าได้อยู่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท
ได้อยู่แปลว่า หนูไม่รู้จะพูดยังไง
USA
ก็คือใช้ได้
แล้วก็ welcome to page นะคะ Tukta แม่บ้านในต่างแดนนะคะวันนี้นะคะ Tukta จะพาท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆนะคะมาชมบรรยากาศสาวไทยในอเมริกานะคะมีทั้งหมาดำมีทั้งมาดาม
นะ
<laughs> ส่วนมากจะเป็นมาดามนะคะ แต่หมาดำอยู่ตรงนี้ค่ะ Tukta จะพาเพื่อนๆนะคะ ชมบรรยากาศ บ้านของน้องหวายนะคะ ก็ไม่ทุกซอกทุกมุมนะคะ เพราะว่าบางทีเขาต้องการ private นะคะ <laughs> ก็ขออนุญาตน้องเขาแล้วนะคะ น้องเขาก็โอเคเด้อ เดี๋ยว อะไรต่อล่ะ วันนี้ Tukta ก็จะมาทำก้อยนะคะ ก้อยดิบก้อยดิบเนี่ยค่ะ จะหั่นแล้วก็ตำส้มตำโอ้ยหลายอย่างหลายแนวค่ะ ถ่ายเป็นคนสวยด้วยวันนี้นี่ค่ะสาวไทยในต่างแดนน้องหวาย
นี่ค่ะ นี่มือชงกาแฟนะคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ มือนั่นแหละเดี๋ยวเอาลูกกาแฟเขาดูด้วยแล้วก็
เดี๋ยวดูลูกกาแฟนะคะ
สาวไทยคนหนึ่งคนโสดนะคะ
อืม
โน่นอยู่มุมหน้าต่างน่ะ
อืม อ่าคนนี้ว่างไหมคะ
อลีน่า อลีน่า
เนี่ย
ช่างภาพพยายามอย่ามือสั่นนะ
อ้าว
ชงกาแฟสวยมากเลยดูสิคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งดื่มอย่าเพิ่งดื่ม
ส่วนคนชง ไม่จะจริงจังเลย ต้องมาเรียนรู้กัน
หวายทำกาแฟเขาเรียกอะไรนะหวายลาเต้เหรอ
อยู่บ้านแล้ว
ต้องส้มกับ
วันนี้เขาก็ไม่ busy ไหมอะที่ร้านยุ่งปะ เต็มเลย คนเต็มแบบยืนทำกับข้าวก็ฟินแล้วเนี่ย
เนี่ยค่ะตำส้มตำเนาะ โอเค เดี๋ยวชิมก่อน
ดูท่าชิมก่อนนะคะ
พี่ไหวกับพี่ไม้นี่จะย้ายไปพิต
ท่า
ดู
เบิร์กไหม
ชิมอ่ะ
หน้าชิมก่อนนะ
กว้างๆค่ะท่าชิมว้าวแซ่บนัว
ไปค่ะ ไม่อยากไป
แซ่บนัวไหม
อร่อยจริง
หมายถึงว่าชอบบ้านแต่ว่าแถวนั้นมันไม่ มันไม่มีอะไรเหรอ
ชิมไหมตากล้อง
ไม่ค่ะ
มันไม่มีอะไร จริงเหรอ
เดี๋ยวกินทีเดียวค่ะ
มาชิมไหม ชิม
อ่ะ
เดี๋ยวต้องใส่น้ำตาลนิดนึงก็ได้ ใส่น้ำปลานิดนึง
ไม่ถ้าเขากินหวานค่ะให้เขา นั่นไปแถบหนึ่งไง
พอ
มันเปรี้ยวอย่างเดียวเลยตอนนี้
หมายแบบ
เนี่ย
วางแถบหนึ่งอะ
ปลาแล้วใส่น้ำตาลน้ำปลา ถ่ายรอบๆบ้าน สาวๆทอดปลาทูเนี่ยค่ะแล้วก็พากัน ทอดปลาทูจะทำยำปลาทูเดินมาด้วยก็ได้
ยำขนมจีนค่ะไม่ใช่ยำปลาทู
มือยาวหนูมือยาว
โอเคเดี๋ยวก็ปิดไว้ก่อนก็ได้
อืม
ถ่ายนอนนี่แหละเห็นโคกไหม
อืมอืม
เห็นค่ะ
นี่แหละ เราได้ยินเสียงขวดโคกบ่ค่ะโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บหลาย
พี่คนนั้นเขาเป็นไงบ้างอ่ะ พี่คนที่ไปที่มาอยู่กับพี่ตุ๊ก
โอเค มันก็จะมีทำก้อยด้วยนะคะ
จีนของไทยอะ ถ้าไทยมันจะได้แบบ
พี่ก็ตลกที่ทุกคนถ่ายรูปอาหารอะ
จีน
เดี๋ยวพี่จำออก เดี๋ยวพี่ถ่ายใหม่ นี่นะคะบรรยากาศ
ก็ลองเราจ้างรถตู้ไป
จริงๆ
สาว
เหมา
อ่ะ
ไทยในต่างแดนนะคะ
เลยเหมาค่าน้ำมันต่างหาก
เนี่ยพี่หวายที่เนี่ยสวยๆอ่ะ
ค่าแรงต่างหาก หนึ่งวัน
มันชื่ออะไรกูแต่นี่เขาอยู่เชียงราย
จะง่าย
เดี๋ยวจะถามนัดสิว่ามาอยู่อเมริกาใหม่เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนัด
ดูดิ
มีความสุขค่ะ
ชอบอเมริกาไหม
แล้วอยู่แถวบ้านสีเลยนะ
ชอบมากค่ะ
โอเค
แม่สรวยแม่สวยอะไร
อากาศดี
ชอบตรงไหนมากที่สุดอเมริกา
ชอบที่มีคนรักเยอะ
แหมตอบได้ถูกใจเอาไปเลย1,000ไลค์
กล้องเขาสวยนะน่ะ
ฮะ
กล้องสวยนะ
กล้องสวยจริงๆน่ะสวย เนี่ยคนนั้นพอบอกสวยนะยิ้มไม่หุบเลย <laughs> สีเขาเปลี่ยนเลยนะเขาแบบขาวมากคือขาวเนียนมากในเนี้ยเธอ
สีเขาเปลี่ยนเลยนะ
พี่ชิมไปนิดนึงอันนี้โอเคอยู่นะ
ไม่อยากมุม มันกำลังพอดี
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือสาวไทยในต่างแดนนะคะ เนี่ย
ลบเก็บพี่หวาย
ก็ยัง เดี๋ยวถ้า Tukta
ทั้งหมด70
มีโอกาสนะคะ Tukta ก็จะมาสัมภาษณ์แต่ละสาวนะคะว่า มาอยู่อเมริการู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้างเนาะ
คนละ18 ดอล
ท่านผู้ชมทุกท่านคะ Tukta เกือบลืมค่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ วิวทิวทัศน์หรือว่าวิวรถม้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ Tukta นั่งมองนั่งถ่ายภาพอยู่ในบ้านอยู่ในครัวของบ้านน้องหวายนะคะ เห็นไหมคะวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยค่ะ บ้านน้องหวายเนี่ยคะ จัดอยู่ว่าหรือว่าถือว่าบ้านอยู่บนภูเขานะคะแล้วบ้านน้องหวายก็อยู่ในเขตของ เผ่าอามิช village ด้วยนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แถวนี้ผู้คนหรือว่าทัวร์จะมาท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ บ้านน้องหวายเหมือนกับอยู่บนภูเขาเลยค่ะ เดี๋ยว Tukta จะพาเพื่อนๆออกไปข้างนอกบ้านนะคะ ไปถ่ายวิวบรรยากาศรอบๆบ้านของน้องหวายให้ท่านผู้ชมดูด้วยค่ะ
นี่คือวิวบรรยากาศข้างนอกนะคะของบ้านหวายนะคะ แรงมากๆค่ะ แต่ว่าสวยนะคะ ลมแรงมากๆนะคะ แต่ว่าสวยมากเลยค่ะ อากาศที่นี่ก็หนาวแล้วนะคะ นี่ก็คือวิวบรรยากาศบ้านหวายในหมู่บ้านหวายอยู่ที่หวายอยู่นะคะ เพื่อนคนไทยในอเมริกานะคะ
ท่านผู้ชมคะ ลมแรงมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือบริเวณแถวหน้าบ้านของน้องหวายนะคะ
ตาจะพาเพื่อนๆไปดู มุมฝั่งโน้นนะคะ สวยงามมากท้องฟ้าสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็จะเหมือนกับว่าอยู่บนภูเขานะคะเนี่ยค่ะมองลงไป บรรยากาศ สวยงามดีมากๆค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ อยากให้บ้านเราคนบ้านเราเนาะทำวีซ่าผ่านมาได้ง่ายๆเนาะจะได้มาชมบรรยากาศสวยๆงามๆด้วยกัน นะคะ
ท้องฟ้าสวยงามมากๆเลยค่ะ ฝั่งทางนี้ก็เป็นวิวบรรยากาศด้านหลังบ้านของน้องหวายนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับชีวิตสาวไทยในต่างแดนนะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอก Tukta ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ Tukta ก็จะขอจบไว้แค่นี้นะคะ ก็ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ
จริงมาก
See you guys next video บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆค่ะ <laughs> เพื่อนเพื่อนให้ความร่วมมือดีมากๆเลยนะคะ
เป็นสายลิปซิงค์
โอเค